สวัสดีครับทุกคนลองเล่นแบบคุณนะครับ มาแนะนำเกม Refactor ครับ เกมแนว Tower Defense นะที่จะเพิ่มระบบการสร้างเส้นทาง unit ว่ากับดัก ไปเจอมามันน่าสนใจอยู่เลยทีเดียวราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า โหมด Standard เล่นเป็น wave wave ไปนะฮะ เริ่มที่เลเวลศูนย์มาดู tutorial กันก่อน จะได้ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะ เขาคือนาโชนะ เป็นนาโชเป็นผู้แนะนำเรานะฮะเขาบอกว่างี้นะ มาเริ่มระบบการอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาธรรมดาธรรมดาไปธรรมดาไปส่งเข้าส่งออกธรรมดาไปนะ สุดยอดมาก สีแดงคือทางเข้าสีน้ำเงินคือทางออกนะฮะป้องกันไม่ให้ศัตรูมันไปจากสีแดงไปสีน้ำเงินเอง แต่ว่าตอนนี้มันเส้นทางมันสั้นมากเลยใช่ไหมกดสร้างนะฮะ กดสร้างโมดูลเราก็จะเลือกว่าเราจะเอาแบบไหนดีเขาเรียกอันนี้ไว้ว่าโมดูลกดด้วยสามช่องว่างแล้วก็หนึ่งป้อมปืนนะฮะแบบนี้กด R ตอนแรกเป็นนี้ใช่ไหม turret มาขวางปุ๊บ เขาจะเดินไปทางนี้แทนนะ เราป้อมปืนนำมาขวางได้เพื่อให้มันเปลี่ยนเส้นทางของเขาออกไปน่าสนใจไหมอ่ะ turret นี่ก็คือ ซี วัน Water Element ซี วัน น่าจะเป็นแบบว่าคลาสมันนะเริ่ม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  ก็เหมือนจะมีแค่ Iron Cat ตัวสองตัวนะฮะอ้าวยังไม่ทันอธิบายเลยจบซะแล้ว ค่าก่อสร้างจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จบ wave อ๋อ แบบนี้ เก็บเงินไว้ก่อนนะฮะอาจจะต้องใช้ สองถึงสาม โมดูลในการเรียงทิศทางใหม่ อ่าได้ละ สีเขียวเป็นอะไรก็มาดู ดูซิเป็นมันเขาจะยิงไปทางตรงนะแบบนี้ปุ๊บปุ๊บ เส้นสีเหลืองๆนี่คือว่ามันยิงไปทางไหนบ้างนะมันยิงเป็นราย เขาอยากให้เรามาสร้างตรงนี้แต่พอไปเล่นเองนี่ก็อาจจะต้องลำบากในการสร้างนิดนึงแน่อ่าแบบนี้เราก็จะได้ทางใหม่ออกมานะ ง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวเลขหลังจากชื่อก็คือเป็นระดับระดับคุณภาพของ turret แล้วนะฮะ เราสามารถอัปเกรดได้ยิ่งเราอัปเกรดมากการที่เราจะหยิบเข้ามาได้ค่ะจะ เพิ่มความรุนแรงอะไรมากขึ้นแบบนี้นะ ไปอีกไปต่อน่าจะยังไหวๆอยู่ฮะ ถ้าเราอัปเกรดอีกรอบก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์กันได้ก็อาจจะเพิ่มต่างกันไปเนาะ อัปเดตเลยแล้วกัน Supply Truck อ๋ออันนี้คือโบนัสเรานะฮะ เรามาลองสร้างทางกันเองบ้างดีกว่านะ ซี ทู บี ทู เอาแบบไหนดี ที่เราจะไปปิดทางตรงนี้ได้อาจจะต้อง ทำเป็นด้านนี้ไหม ด้านใหญ่ๆนี่มาตรงนี้ ลองทำเป็นด้านนี้อ๋อ น่าสนใจนะฮะ อ่า ถ้าเราทำแบบนี้ไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บให้เขาเดินนอกมาตรงนี้ ได้อยู่ ลองดูนะ ลองดูลองดู แล้วก็เอาอันต่อไปออกมา สีแดงถ้าไปวางไว้ตรงนี้ อี สาม อ๋อ สีชมพูนี่เป็น Earth Element อ๋อ แบบนี้มันเข้ากันดีซะเหลือเกิน หรือแบบนี้ดี หรือตรงนี้ดี หรือตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้แล้วกันนะ ขึ้นมาแบบนี้ ย้ายไปเรื่อยๆอ๋อจัดไป ใช้อันนี้มาแปะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนี่ มีทางนี่ตรงนี้ ได้อยู่ ถึงมันจะเป็นเลเวลหนึ่งก็ตามแหละนะ สีเหลืองเลยไม่เคยใช้นะฮะ สีเหลืองก็คือ Metal หรือ Metal Element โจมตีรอบตัวนำแปะไว้ตรงนี้ ตรงนี้ น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะ ทางใหม่แบบนี้เลย ได้อยู่อ่ะ น่าจะชิวๆแล้วแบบนี้ปิ้วเสียงมันแบบว่า ตุบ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 เลยนะบอสแล้วเราน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ไม่น่ายากอะไร แค่ tutorial เริ่มแรกง่ายๆ บอสชื่อ The Divider ถ้ามันแตกแล้วมันจะแยกเป็นสองส่วนไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอน่าสนใจน่าสนใจ แตกแล้ว ระบบการเล่นคร่าวๆก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีระบบต่างๆอะไรมากมาย เป็นมีแท็บ มีศัตรูต่างๆ Element Bonus ด้วย ไม่รู้ว่า Element Bonus นี่คือใช้ยังไงเหมือนกันนะ งั้นเรามาเริ่มด่านต่อไปกันเถอะฮะ ทำได้ดีมากภารกิจที่แล้ว ตอนนี้ก็มันจะยากขึ้นเรื่อยๆ สามสิบ wave เลย Refactor Panel กด Q ดูอ่ะฮะ อ๋อ นี่คือการบวก เอา turret มาบวกกันหลายๆอัน บวกบล็อกอะไรอย่างงี้นะฮะ เดี๋ยววางแบบวางไปมั่วๆก่อนนะ อ่า วางไปตรงนี้ อันนี้อันนึงเป็นสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งนะฮะ วางปิดไว้ตรงนี้ล่ะ วางแผนไว้ตรงเป็นเส้นทางนี้นะ บอกว่าเมื่อได้สามอันแล้วก็กด receive สักอันหนึ่ง to refactor อ๋อ เหมือนคอมโบนะฮะ มันคุ้มไหมนะ มันยิงยังไง มีกดอัปเกรดได้ด้วย อ๋อ turret ที่เรา refactor มันจะกดอัปเกรดได้นะฮะ turret ที่เรากดธรรมดาจากอันนี้มันกดอัปเกรดไม่ได้ มี powerful มี powerful passive skill อย่างนั้นเลย ใช้มันให้เกิดประโยชน์ ถ้าระยะต่ำกว่าสาม Attack เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างนั้นเลย อืม Element Skill ของอันนี้ เพิ่ม Shield เพิ่ม Distance ก็แต่ละ ธาตุของ Turret ก็จะเพิ่มอะไรไปต่างกันงี้นะฮะค่อนข้างจะวางแผนเยอะทีเดียวเชียวอะไรเนี่ย เพิ่ม Element เพิ่มเข้าไปได้ด้วย ถ้าเพิ่ม level นี้จะเพิ่ม level ของ อ่าเพิ่มจำนวนของ Receive ที่เราจะได้ตรงนี้ด้วย จบ tutorial นี้ต่อไปเลย สามสิบ wave wave แรกเป็น Carrier จะ ยิงนัดเดียวก็ตายนะเรา แรงจัด แรงจัดจัด อ้าวไปอ่ะเร่งเวลาเร่งเวลาอ่ะ ชี้เกือบไปแล้ว อันนี้แล้วกันนะ ถ้าเรามาเพิ่มทางตรงนี้แล้วก็ อ๋อแบบนี้ก็น่าจะดี แล้วค่อยให้มันขยับไปเรื่อยๆนะข้างบนข้างบนประมาณนั้น อีกแล้วกันนะ แบบนี้ขึ้นไปบนเรื่อยๆไปตังหมดแล้ว นี่ก็ตายด้วยความรวดเร็วอ่ะต่อไปต่อไปยังไหวอยู่ฮะยังไหวอยู่ยังไปได้ต่อ โบนัสราว เงินเราน่าจะพอซื้อแบบว่า หลายๆรอบแบบนี้ได้นะ อาจจะได้ refactor อันต่อไปลองดู สาม ปึ๊บปึ๊บ สีเขียวยังไม่มี สีเขียวเพิ่ม แบบนี้ขึ้นไปข้างบน ได้ Refactor ก็ยังไม่ได้นะฮะ เรามาเพิ่มเลเวลวันนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อมีเปลี่ยนรูปร่างด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่ตัวแจกตังค์นะ ก็นี่น่าจะเป็น แทน element อะไรก็ได้ เจ้าก้อนตัวนี้นะ ต่อไปล่ะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ชัวร์ ยังไหวอยู่ต่อไปไม่น่าไหวละ เพิ่มเลเวลเข้าไปอีก เพิ่มเลเวลให้ไปจน max Cannon พิเศษ empty slot นี่มันใช้ยังไงวะ อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จะใช้เวลานานไปหน่อย ชิล แบบนี้ชิลเลย อืมชิลชิลอยู่ อ๋อรัวยิงรัว ปิ้ว ชิลยังชิล ยิง ชอบสีเขียวตอนมันยิงยังเลยแบบว่า วูดเวนเนี่ยนะ ต่อไป เฮ้ยดีไหม เรายังไม่รีบใช่ไหมล่ะ อันนี้เหรอ Earth Protect เป็นแคนนอนธรรมดา แต่เน้นไปทาง ธาตุไม้ ไม่น่าเข้ากันเท่าไหร่ ไปก่อน อ๋อ โบนัสราวก็น่าจะได้ อ่ะผลบทซื้อไปแล้ว What the fuck อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็ เรามาสร้างกันต่อดีกว่า อี สี่ นะฮะ อี สี่ อี สี่ Earth Element สี่ แบบนี้แล้วกัน อ้อมไปตรงนี้นะ แล้วลงมาข้างล่าง แบบนี้เราก็จะครบพอดี เราก็หาอะไรมาปิดทางไว้ตรงนี้นะฮะ ปิดทางด้วย A ไป ทางยาวๆ จะ Refactor ดีไหม Hyperthermal Bomb น่าจะเป็นตีรอบตัวอะไรแบบนี้ เออ น่าจะเป็นแบบ Splash Damage Rank สาม Circle ได้เลย Reflector Turret สามารถ deploy ที่เดิมได้ด้วย ได้เหรอ ก็ดูเท่อยู่หรอกนะ มันน่าจะอันนี้มาแปะด้วยกันมั้งนะ ลองดูไหม ลองแปะด้วยกันดูนะฮะ ก็น่าจะใช่ น่าจะเพิ่มอันนี้เข้าไปอย่างเดียว เพิ่ม splash damage อะไรประมาณนั้นน่ะ ตับตับ ชิล ยังได้อยู่ ไหมนะ ได้อยู่ บอสแป๊บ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 อ่านบอสแป๊บ The boss the turtles tortoise อ๋อจะคือมีเกาะหกด้านนะฮะ อืม ก็คือเป็นเกราะเป็นทิศๆไปนั่นเอง แป๊บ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  นี่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เลยฮะ อาจจะต้อง Refactor ที่มันหายไปดูไหม Turn damage ทำไม อ๋อ turn damage คือ damage ที่ทำได้ใน turn นั้นนะ Quality เพิ่มขึ้นสุดๆ scout ต่อไปเป็นบอสนะฮะ อย่าอย่าเร็วไปเร็วไปแล้ว แต่กว่าจะมาผ่านนี่ก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะฮะ เออ เกือบไป max level ไปแล้ว เหลือสามสิบ เอ่อ อีกเหลือเจ็ด wave ก็น่าจะรูปทรงประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว Turret เราก็ Scrap Bomb น่าสนใจ เป็น mortar นะฮะ มันน่าจะหมายถึงว่าในอีกเจ็ด wave จะเจอบอสตัวนี้ น่าจะใช่ ไหวอยู่ ไหวอยู่งั้นไปต่อนะฮะ ลองสร้างต่อเลยกว่า แบบนี้ก็ perfect อ๋อ ดู damage ที่เพิ่มขึ้นนี่นะทุกคน อ๋อ อาจจะนี่ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ประโยชน์แล้วฮะตอนนี้ วี หนึ่ง น่าจะย้ายที่ หรือไม่ก็ refactor ให้มันออกไปแล้วกันนะ ไม่ค่อยได้ยิงลอย อ่า มาถึงเวลา refactor เป็น Earth Amplifier Spinner โจมตียังไงวะเนี่ย ลองดูแล้วกันนะ รอบตัวล่ะ หรือว่าตรงนี้ดี ตรงนี้กันนะ อะไรหายไปบ้าง ตรงนี้หายไป ตรงนี้ตรงนี้น่าจะหายไป เงินเหลือรัวๆ ไหนลองดูสิ สปรินเตอร์ เหมือนไฟเย็นยังไงไม่รู้อะ ทำ damage ไปทั่วเลยนะฮะ มีประโยชน์ไหมเนี่ย น่าจะพอแล้วล่ะ ประมาณนี้ โอ้โหรัวรัว มีสาม boost โอ้โห damage Battleship นะ อ๋อ มันมีปล่อยยานมาล่ารานเราด้วยนะฮะ ชิบหายแล้ว Battleship แต่น่าจะปล่อยทีเดียวแล้วก็หมดไปนะ Cannon ทำไป เก้าหมื่น damage เค ระดับต่อไปคือ trap นะฮะ ลองเล่นกับคุณ Refactor ก็จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ โอ้แบบว่ามันต้องวางแผนอะไรเต็มไปหมดเลย พูดมาไม่ออกกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ไปกดไปกดซื้อเล่นใน Steam กันนะกันนะ ราคาก็เบาๆใช้ได้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่